สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ ก็วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำสัปดาห์นะคะ เป็นวันที่ สิบแปด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เราจะดูกันภายใน สาม นาทีนะคะ ขอไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ มาดูเรื่องราวทั่วไปของชาววันจันทร์ก่อนนะคะ เรื่องที่เด่นๆสามใบนะคะ ใบแรกได้สองเหรียญนะคะ อาทิตย์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ เรามาระวังเรื่องของการใช้เงินนิดนึงนะคะ อาจจะมีการหมุนเงินที่ค่อนข้าง ลำบากนิดนึงนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะ ใบที่สองได้ The Emperor นะคะ การงานค่อนข้างดีนะคะ ได้ไพ่จักรพรรดินะคะ อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ และใบที่สามค่ะ ได้ The Devil ค่ะ คุณค่อนข้างคลั่งรักพอสมควรเลยนะคะ ชาววันจันทร์ ต่อมามาดูการงานการเงินของชาววันจันทร์สามใบนะคะ ใบแรกค่ะได้ The Fool นะคะ เอ่อ สัปดาห์หน้านะคะ คุณค่อนข้างมีอิสระในเรื่องของการคิดงานนะคะ หรือว่าอยากจะมีอิสระนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ใบที่สองค่ะได้ราชาถือถือไม้นะคะ เอ่อ อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้รับการโปรโมทนะคะ และใบที่สามค่ะได้ Queen of Cups นะคะ คุณจะเป็นที่รักของคนในที่ทำงานนะคะ ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะ ต่อมามาดูความรักความสัมพันธ์ของชาววันจันทร์นะคะ สามใบเนาะ ใบแรกได้หกถ้วยนะคะ เอ่อ อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่คนเก่าๆที่เคยเจอกันในอดีตแล้ววนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ใบที่สอง The Devil ค่ะ เป็นชาวราศีมังกรก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีความหลงไหลลุ่มหลงนะคะ มีเรื่องของ Sexual เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ และใบที่สามค่ะ คนนี้เนี่ยอาจจะไม่ตรงสเปคของคุณทำให้คุณค่อนข้างผิดหวังในตัวเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าได้ห้าถ้วยเนาะ ต่อมานะคะ ไพ่ให้คำแนะนำชาววันจันทร์สามใบนะคะ ใบแรกค่ะได้ Create Art นะคะ ลองใช้เวลาในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะดูนะคะ ใบที่สองได้ Aroma Therapy นะคะ เอ่อ ใช้การใช้กลิ่นในการผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ใบที่สามได้ Read นะคะ อ่านหนังสือพัฒนาตนเองนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูเรื่องราวนางฟ้าอยากบอกอะไรชาววันจันทร์นะคะ หนึ่งใบเท่านั้นมาดูกันจ้า ได้ Compromise นะคะ การประนีประนอมนะจ๊ะ เอ่อ เขาเรียกว่าใช้เหตุผลในการพูดคุย พยายามอย่าใช้อารมณ์นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาววันจันทร์นะคะ รักตัวเองเยอะๆ สวัสดีค่ะ